สวัสดีครับอยู่กับทีมงานซิมโคนะครับ หลังจากที่ แทรกเตอร์ เอ้ยไม่ใช่เทรลเลอร์ ติดนะครับเอาหกสิบดันไม่ขึ้นก็เอาร้อยยี่ดันนะครับ ก็ไปจอดบ้านแล้วก็กินข้าว มาลุยงานกันต่อนะครับ วันนี้ย้ายหกสิบมาทอยดินนะครับ กับร้อยยี่สิบ เอส เค นะครับผม ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาตอบคำถามนะครับว่า รถแทรกเตอร์ ดี สอง กับ รถไถฟอร์ดอันไหนแรงกว่ากันนะครับ ก็วันนี้มีคำตอบให้นะครับ ก็ อย่างที่ผมตอบไปคร่าวๆแล้วนะครับ ว่ามันอยู่ที่คนขับนะครับ แล้วก็อยู่ที่กำลังรถนะครับ แล้วก็ การทำงานมันก็จะแตกต่างกันนะครับ รถไถฟอร์ดกับแทรกเตอร์นะครับ เนี่ยอย่างงานเนี้ยนะครับ ถ้าเราเอารถไถมารถไถฟอร์ดนะครับ มันก็จะทำงานไม่ได้นะ เพราะว่าดินมันเปียกมันเละนะครับ แต่แทรกเตอร์ มันจะทำงานได้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นตีนตะขาบนะครับ แต่ว่ามันจะช้าหน่อยนะครับ แต่ว่างานมันออกกว่ารถไถนะครับ เพราะว่ารถไถมันจะดันแล้วล้อมันจะฟรีนะครับ ถ้าไม่ฟรีก็จมนะครับ รถไถ แต่ถ้าเป็นแทรกเตอร์มันจะดันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วส่วนการปรับดินนะครับ ถ้าเราใช้รถไถฟอร์ดนะครับ ถ้ามันถ้า พอมันดันดินเยอะๆล้อมันก็จะฟรีนะครับ แล้วมันก็จะ ดึง ดึงผ่านหน่อยแล้วดินก็จะออกข้างหมดนะครับ มันก็จะทำให้ไม่ได้ดินเท่าไหร่นะครับ แต่แทรกเตอร์ถ้ามันปรับที่มันก็จะไปของมันเรื่อยๆนะครับ ส่วนกำลังแรงไม่แรงอยู่ที่แรงเครื่องนะครับ อย่างรถไถเอ้ยอย่างแทรกเตอร์ ดี สอง ผมเนี่ย ที่จอดอยู่นะครับ มันเครื่องไม่น่าเกินเก้าอ่าเก้าสิบแรงนะครับ อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าประมาณนี้นะครับ หรือเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องเครื่องนะครับ แต่ว่าผมจะเล่นพวกนี้ ใช้กำลังมากกว่านะครับ แล้วส่วนรถไถอย่างถ้าเราเอามาเปรียบเทียบกับการดันนะครับ รถแทรกเตอร์กับรถไถอย่างเงี้ย มันก็ต้องดูที่กำลังเครื่องด้วยนะครับ อย่างรถไถร้อยแปดแรงม้าแล้วมาเทียบกับแทรกเตอร์ ดี สอง มันก็ไม่ใช่นะครับ มันต้องเป็นพวก ดี สี่ ดี ห้า นะครับ ร้อยแปด ร้อย ร้อย สองร้อยแรงม้าเนี่ยครับ มันก็มีข้อแตกต่างกันนะครับ การทำงานก็แตกต่างกันนะครับ ส่วนมากรถแทรกเตอร์นะครับ มันจะดันดินได้อย่างเดียวนะครับ ปรับที่ดันดินนะครับ แต่รถไถมันได้งานฉาบฉวยนะครับ ดันดินก็ได้นะครับ แล้วก็ไถ ไถกลับหน้าดินได้นะครับ มันได้งานคนละแบบนะครับ เพราะว่าแทรกเตอร์เราไม่สามารถ เอามาไถได้นะครับ เพราะมันช้านะครับ ส่วนการทำงาน ถ้าถามว่าอันไหนดีกว่า ผมว่าถ้าเป็นแทรกเตอร์ อันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างรถแทรกเตอร์นะครับ ถ้าเป็นแทรกเตอร์ปรับหน้าดินปรับนา ผมว่าแทรกเตอร์ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันเป็นตีนตะขาบมันสามารถเรียบเสมอนะครับ แต่รถไถบางทีมันตกหลุมตกบ่ออย่างเงี้ย มันก็ทำให้ไม่ไม่ค่อยเสมอนะครับ แต่ถามว่าแทรกเตอร์รถไถมันก็ทำได้นะครับ อยู่ที่ก็อย่างว่าอยู่ที่คนขับนะครับ ครับผมก็ตอบคำถามไปแล้วนะครับ ถ้าใครอยากรู้อะไรก็ถามมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายหน้างานผมต่อนะครับ อธิบายหน้างานผมต่อนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ คนขับคนใหม่นะครับวันนี้ แอร์ก็มีนะครับ เปิดไม่ได้เปิดแล้ว มันไม่สู้แดดนะครับ ผมจะขายนะครับ สามสิบห้ามาเอาไปนะครับหกสิบคันนี้ ดูการทำงานนะครับ หกสิบเอ้ยหกสิบห้า สามสิบห้าครับ พูดไปนู่น หกสิบห้าใครเขาจะเอา ไม่ใช่รถใหญ่ ใครสนใจหกสิบผมนะครับสามสิบห้าครับ ต่อรองครับผมมาเอาไปได้เลยนะครับ โอเบเคมาไฟซูเปอร์นะครับ สนใจมาติดต่อได้นะครับแต่ไม่ผมไม่ได้ขายรถใหญ่นะครับ เพราะที่ผมขายรถเล็กผมจะเอารถใหญ่อีกคันนึงนะครับ เดี๋ยวผมมาให้ดูบ่อนะครับ นี่ก็ที่เราทำไว้นะครับที่บอลนะครับแทรกเตอร์ปั้นนะครับคันนี้ ถ้าจำกันได้จะเป็นแทรกเตอร์ปั้นนะครับ จากคลิปที่แล้วนู่นนะครับ นี่ก็เป็นบ่อนะครับ ทำโคกทำโคก ผมพาเดินวนเลยครับผม บ่อนี่น่าจะอยู่ประมาณ สองสามงานนะครับ เพราะว่าชานมัน ดูนะครับโรยเส้นข้างบนข้างล่างไม่โรยนะครับ ซอยดิบนะครับ เอ้ยตักดิบนะครับ นี้ไว้สำหรับดูดน้ำนะครับ ท่อ มันจะเป็นตามแบบที่ผมให้ดูคลิปที่แล้วอะครับ แบบมันจะเป็นอะไรอะ รูปตัว L อะครับ ตัว L อะครับ บอกเป็นรูปตัว L นะครับ นี่ครับ เปิดไปชั้นหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ก็คือคันนะครับ ที่แทรกเตอร์ปั้นไว้นะครับ อันนี้คันนี้ก็แทรกเตอร์ปั้นไว้หมดแล้วนะ เอ้ยดันไว้หมดแล้วนะครับ เรียบ เรียบร้อยนะ เรียบร้อยนะ นี่พี่ใหญ่เราก็จะลงมาขุดข้างล่างนะครับ ขุดดินส่งให้หกสิบทอยนะครับ ถ้าเป็นกุ๊กกี่ฟาดมันจะดีฝ่านี้นะครับหกสิบ นี่เป็น พี แอล นะครับ พี แอล แอล นะครับ ถ้าเป็น L ตัวเดียวแท็กมันจะเล็กนะครับ ห้าสิบเซนนะ อันนี้มันแท็กเจ็ดสิบนะครับ โอ้โห มุมนี้ไม่เห็นนะครับ แต่ผมไปหามุมที่เห็นรถสองตัวก่อน นี่ครับ มุมนี้ครับ เห็นรถสองตัวครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทีมงานสินมโคด้วยนะครับ ช่วงช่วงมันสั้นนะครับรถหกสิบ มันเลยดูกระดกกระเดกนะครับ ถ้าเราอยู่ถึงนู้นเราจะเห็นสองตัวเดี๋ยว ผมไปถ่ายรถร้อยยี่สิบให้ดูสักประมาณสองนาทีนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ โหหกสิบแล้วมันจะมองไม่เห็นเลย ย้อนแสงพอดี โอเคเห็นอยู่ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทีมงานซิมโคด้วยนะครับ จะเป็นงานทอยที่ทอยโคกนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ทีมงานซิมโคด้วยนะครับ ก็มีอะไรสอบถามเข้ามาได้นะครับว่า อยากทราบอะไรถ้าผมรู้ผมก็จะตอบให้นะครับ ตัวนี้ลึกประมาณสองเมตรนะครับ สองเมตรฝ่านะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ